ข้อ 16 ส้ม 4 กิโลกรัม 8 ขีด มังคุด 3,500 กรัมก็คือ 3,500 กรัมก็คือ 3 กิโลกรัม 5 ขีด มะม่วงจุดๆๆ เขาให้ต้องการหามะม่วงนะครับ คุณแม่ไปตลาดซื้อผลไม้ 3 ชนิด คือส้มมังคุดและมะม่วงดังรูป โดยที่น้ำหนักรวมของผลไม้ทั้ง 3 ชนิดเป็น 15 กิโลกรัม คุณแม่ซื้อมะม่วงเท่าใด วิธีคิดนะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะลบเป็นขีดนะครับ อันนี้ฝั่งลบเป็นกรัม เปรียบเทียบลบขีดลบเป็นกรัม ส้ม 4 กิโลกรัม 8 ขีด มังคุด 3,500 กรัมก็คือ 3 กิโลกรัม 5 ขีด ทำไมถ้าเราจะลบเป็นขีดก็แปลงเป็นขีดจากกรัมก็มาเป็น ขีดนะครับ เป็นกิโลกรัม นะครับ 3,500 กรัม 3 กิโลกรัม 5 ขีด บวกกัน8บวก8ขีดบวก5ขีดเป็น 13 ขีด4บวก3เป็น7 7 กิโลกรัม กับอีก 13 ขีด เราก็ต้องแยกครับ 13 ขีดนี่ต้องแยกมาเป็น 10 ขีดก็ 1 กิโลกรัมอีก 3 ขีด เพราะฉะนั้น 7 กิโลกรัมบวก 1 กิโลกรัม 3 ขีดก็จะเป็น 8 กิโลกรัม 3 ขีด นะครับ 8 กิโลกรัม 3 ขีด 8 กิโลกรัม 3 ขีดบวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่บวกกี่กิโลกรัมมันจะเท่ากับ 15 กิโลกรัมนะครับ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ เราเอาตัว choice นี้มาบวกก็ได้ choice ที่ 1 choice 2 choice 3 choice 4มาบวกกับ 8 กิโลกรัม 3 ขีด คำตอบที่คือเอา 6 กิโลกรัม 7 ขีดมาบวก 8 กิโลกรัม 3 ขีดนะครับ7บวก3เป็น 10ใส่0ทด 1 8 9 10 11 12 13 14 14 เป็น 15 กิโลกรัมนะครับ เห็นไหมเนี่ย หรือเราจะเอาวิธีแบบนี้นะครับ8กิโลกรัม3ขีดบวกอะไร ใช้แบบสมการ นะครับ ก็เปลี่ยนจากบวกตัวนี้มาเป็นลบ 15 กิโลกรัม0ขีดลบด้วย 8 กิโลกรัม 3 ขีด 0ขีดลบ3ขีดมันได้ขีดมายืมกิโลกรัมยืมมาทีละ 10 10ลบ3เหลือ 7 14ลบ8เหลือ 6 6 กิโลกรัม 7 ขีด นะครับ6 กิโลกรัม 7 ขีดบวกกันมันจะเท่ากับ บวกกับ 8 กิโลกรัม 3 ขีดจะเท่ากับ 15 กิโลกรัมพอดีนะครับ ถ้าสมมติว่าเรา <coughs> เป็น บวกเป็นกรัม 4 กิโลกรัม 8 ขีดก็คือ 4,800 กรัม 3,500 กรัมบวกด้วย 3,500 กรัมก็เป็น 8,300 กรัม 8,300 กรัมก็คือ 8 กิโลกรัม 300 กรัมหรือ 8 กิโลกรัม 3 ขีดอันเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็ 15 กิโลกรัมก็คือ 15,000 กรัม ลบด้วย 8 กิโลกรัม 300 กรัมคือ 8,300 กรัม ก็จะเหลือ 6,700 กรัม 6,700 กรัมคือ 6 กิโลกรัม 700 กรัมนั่นเองนะครับ อันนี้ลบแบบเป็นกรัมนะครับคำตอบคือข้อ ช้อยที่ 3 นะครับ ช้อยที่ 3 ไปรวมกับ 8 กิโลกรัม 3 ขีดแล้วมันจะเท่ากับ 15 กิโลกรัมพอดีนะครับ <coughs> มาดู ข้อที่ 17